สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใต้น้ำของเอฟิเลียนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคุณชลัดนะคะชลัดมารอตอนหกโมง สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณออกัสด้วยนะคะ นี่มันสวยมาก อ่า มาถึง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้า หน้ารอ stream ใช่ไหม หน้ารอ stream อ่า ใช่ ใช่จริงๆด้วย ดีใจที่คุณออกัสชอบนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใต้น้ำของเอฟิเลียนะ วันนี้ก็เรามาอยู่กันกับ The Coma นะคะ The Coma ที่หมายความว่าเอฟิเลียจะเป็นโคม่า โคม่าเข้าโรงพยาบาลช็อกเพราะว่าโดนอาจารย์ทรงกระซวก หายไปนานนะคะสำหรับเกม The Coma นะ ตั้งแต่ตอนไหนนะ ประมาณน่าจะก่อนเดบิวต์ใช่ไหม เอลห่างหายไปจากเกมนี้เป็น เวลาสักพักหนึ่งเลย ก็ วันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเอฟิเลียจะ เป็นแมงกะพรุนโดนอาจารย์ทรงกระซวก หรือว่า เอลจะสามารถ หนีอาจารย์ทรงได้นานแค่ไหนกัน วันนี้ก็เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันนะคะ ก็เอลเปิดเกมทิ้งไว้แล้วนะ แต่แบบว่า ดนตรีหลอนมาก เอ๊ะทำไมค้าง เอ๊ะจริงเหรอ ค้างเหรอคะ ค้างเหรอ ค้าง ค้าง ค้างเหรอ อืม เอ๊ะ ของเอลไม่ค้างนะ เอ๊ะ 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 เออ อาจจะเป็นแบบว่าเน็ตบางช่วงหรือเปล่านะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเอลจะพยายามหาวิธีแก้ให้ แต่ว่าของเอลเหมือนจะไม่ค้างนะ มันมีบางช่วงที่แบบกระตุกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ค้างนะคะ เน็ตผมอีกแล้วเหรอ ไม่นะคุณออกัส ไม่นะ เน็ตคุณออกัสไปอีกแล้ว ก็วันนี้ <sighs> พูดได้ไหมว่าเอล ไม่ได้เต็มใจมาเลยที่จะ มาเล่นเกมผีในวันนี้ ไม่ได้เตรียมใจมาแบบ ไม่ได้เตรียมใจมาเลยแม้แต่นิดเดียว เอลกำลังรู้สึกว่า เอลมาทำอะไรที่นี่ ใครก็ได้ปล่อยฉันออกไปทีไม่ไหวแล้ว อาจารย์ทรง เอล เอลเข้าใจนะคะว่าเอลชอบอาจารย์ทรงแต่แบบว่า อาจารย์ทรงน่ากลัว ยิ่ง part สองอาจารย์ทรงน่ากลัวขึ้นเยอะเลย ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเอลฟิเลียจะผ่านพ้น อาจารย์ทรงไปได้หรือไม่ หรือเอลฟิเลียจะ โดนอาจารย์ทรงกระซวก กระซวกหลัง พร้อมไหมคะ เอล เอลถามทุกคนว่าพร้อมไหมคะ แต่ว่าเอลเนี่ย ยังไม่พร้อมเลย เอลยังไม่พร้อมเลยอ่ะ ยังแบบว่า เออยังไม่อยาก ยังไม่อยากไปเจออาจารย์ทรงเลย ก็ <coughs> อะไรไหมคะ อาจารย์ทรงคะวันนี้ช่วยแบบว่า อ่อน อ่าเอามือเอามือกับเอวหน่อยนะคะ อาจารย์ทรงเอวขอร้องนะคะ ช่วยช่วยเอามือกันหนูหน่อยหนูไม่ไหวแล้ว หนูกลัวอาจารย์ทรงแล้ว ก็อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนนะคะว่า ในระหว่างที่เล่นเกมเนื่องจากเกม The Coma นะคะ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะต้อง อ่านเนื้อเรื่องเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็เอฟิเลียจะจะ เอฟิเลียจะพูด หรืออ่านแชทน้อยลงนะคะ ก็จะมีช่วงที่ เอลอ่านแชทแล้วก็ช่วงที่เอลไม่ได้อ่านแชทนะคะ ก็ในช่วงของ คะ เอ๊ะ เอ่ออันนี้อันนี้น่าจะเป็นที่เน็ตเองละ โอเค กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้ว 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 อืม ก็ เอลขอพูดไว้ก่อนนะคะว่า วันนี้ด้วยความที่ว่า เกม The Coma จะเป็นเกมที่เอลจะต้องอ่านเนื้อเรื่องอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ ต้อง คอย แบบว่าคิดคำนวณเส้นทาง ก็อาจจะอ่านแชทช้าหรือว่าไม่ค่อยได้อ่านแชทเท่าไหร่นะคะ ช่วงเวลาที่เอลจะอ่านแชทก็คือช่วงที่เอลกำลังหนีอาจารย์ทรง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนีอาจารย์ทรงกำลังแอบอาจารย์ทรงหรือว่าลอบพ้นจากอาจารย์ทรงแล้วนะคะ ก็ เอลจะพยายามอ่านเป็นช่วงๆนะคะ แต่ช่วงที่เล่นเนื้อเรื่องเอลจะไม่อ่านแชทนะ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ เราไป เริ่ม เกมกันดีกว่าค่ะ ไป อืม อ๋อ โอเค ทุกคนได้ยิน ทุกคนได้ยินเสียงเกมใช่ไหม ทุกคนได้ยินนะคะ โอเค เสียงเกมขึ้นแล้วนะ อ่า ก็ ตอนนี้เอล เอลจะบอกว่าเอลแอบแอบไปเล่นมานิดหน่อย แอบไปเล่นมา ประมาณนึงแล้วนะคะ ก็จะมี เนื้อหาบางส่วนที่แอบเปิดแล้ว เช่น อ่า พวก อาร์ตอะไรพวกนี้ ที่แบบว่าเอลแอบไปเปิดดูนิดนึง แต่ก็ ยังยังไปไม่ไกลนะคะ ยังยังแบบ ยังไม่ถึงขั้นตอนคราวที่แล้วที่เล่น The Coma Part หนึ่ง แบบว่าคราวที่แล้วเอล แอบไปเล่นจนเกือบจะจบเกม <laughs> คือเกือบจะจบเกมจริงๆ ก็เลยต้อง ตอนตอน stream ก็เลยต้องเหมือนมาเริ่มใหม่ แต่ว่าคราวนี้เอลจะตกใจไปพร้อมกับทุกคนนะคะ เพราะว่า เอล เพิ่งเล่นไปแค่นิดเดียว <laughs> ไปลงระบบเฉยๆ เสียงแบบแอบหลอนใช่ค่ะ ดนตรี ดนตรีแอบหลอนมาก ก็เอลแอบซื้อ ดี แอล ซี มานิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เปลี่ยนเปลี่ยนชุดมาหรือยัง เดี๋ยวนะ เอ้ยนี่ อันนี้ชุดนักเรียนปกติของปีนานะคะ แต่ว่าอันนี้คือ ดี แอล ซี ที่เอลแอบซื้อมา เจ้าหญิงแห่งฤดูหนาว ความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ชุดฤดูหนาวไป ไปเคลียร์กับอาจารย์ทรงนะคะ เราต้องทำให้ได้ เราต้องสู้อาจารย์ทรงนะคะ <laughs> ก็ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งนะคะ เข้าสู่ บ้านใต้น้ำของวิฟิเลีย วันนี้ก็เราอยู่กันกับเกม The Coma สอง นะคะ พี่สาวผู้ชั่วร้าย วันนี้ก็เราจะรับบทเป็นมินานะคะ มินาที่เข้าไปในโลก The Coma เพื่อไปช่วยยองโฮ เพื่อนของเรา ถ้าอย่างนั้นก็เราไปเริ่มเกมกันดีกว่านะคะ ไป อ๋อ คาซีน
영호야, 같이 가!
เราได้สิ ยองโฮ
영호야,
ตื่นขึ้นมาเถอะนะ ยองโฮ
제발 일어나.
ฉันขอร้องล่ะ
삼 주 전,
เพื่อนสนิทของฉันตกอยู่ในสภาวะโคม่ามามากกว่าสามสัปดาห์โดยไม่มีสาเหตุ
영호는 정신을 잃 고 지 금까지 깨 어나 지 못했 다.
เขาไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นขึ้นมาเลย
그리고 그때 부터 영호 가 자꾸 만 꿈 에 나 와
หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็ฝันร้ายถึงเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
늘 괴롭 게 한다. 분명 내 앞에 서 있 는데
ฝันว่าเขาอยู่เพียงลำพังและไปไหนไม่ได้
결국 꿈 일 뿐인 걸.
ฉันก็รู้นะว่ามันเป็นแค่ความฝัน
세상엔 꼭 함 께해야만 하는 것들이 있어.
บางสิ่งบางอย่างถูกกำหนดมาให้พัดพรากจากกันไม่ได้
하지 만
แต่ตอนนี้นายอยู่ไหนกันนะ
넌 어디로 가 버린 거니?
ยองโฮ
영호는 정신을 잃은 와중에도
ตอนที่พวกเขาเจอนาย
이 걸 꼭 쥐고 있었어.
นายกำจี้ห้อยคออันนี้ไว้แน่น
박수 미...
แด่พี่ชายของฉันพักซูมี
도 대체 누구지?
เธอเป็นใครกันนะ
왠지 어디서
แล้วทำไมฉันรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อน
본 것 같 아.
The Coma ทู พี่สาวผู้ชั่วร้าย เวลา สิบ เอ่อ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ โรงเรียนมัธยมปลายเซวา อืม ฮ่าน่าเบื่อชะมัดในที่สุดก็หมดคาบสักที อืม มีข้อความมาจากดาฮยอน รหัสแดง ถ้าเธอนั่งเล่นอยู่กับอาจารย์รถไฟเลอร์เสร็จแล้ว มาเจอฉันที่ห้องน้ำนะมีเรื่องมีเรื่องสำคัญมากเลยล่ะ เอ๊ะทำอย่างกับว่าฉันอยากจะเรียนคาบเขามากอย่างนั้นแหละ สงสัยจังเลยว่ามีเรื่องอะไรกันแน่นะ โอเคค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กดปุ่มซ้ายขวาเพื่อเดิน ชิป ชิปเพื่อวิ่ง แล้วก็การวิ่งจะทำให้ค่าพลังงานลดนะคะ ปุ่มการกระทำเพื่อปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบข้างก็เป็นปุ่ม E นะคะ ตรวจสอบเป้าหมายเพื่อดูสิ่งที่ต้องทำกด Alternate อืม ตรวจสอบตำแหน่งของคุณด้วยพื้นที่เอ่อแผนผัง <laughs> แผนที่ เอ่อ ด้วยแผนผังนะคะ กด M อืม อายา ภาพก็ดีอีกแล้วใช่ ใช่ ภาคนี้ ทั้งภาพแล้วก็แอนิเมชันดูแอนิเมชันมีนาสิคะ ทำดีมาก ไหนขอดูแอนิเมชันวิ่งหน่อยได้ไหม นี่ ตอนแรกตอนภาคที่แล้วแอนิเมชันวิ่งยังแบบว่ายังไม่ smooth เท่านี้นะ ตอนนี้เอลก็รอ ภาค ทู บี อยู่นะคะ ประกาศตารางเรียนเสริมภาคค่ำ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา รับประทานอาหารเย็น สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที วิชาประวัติศาสตร์ เกาหลี อาจารย์โกเซจอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที วิชาคณิตศาสตร์ อาจารย์มาจินกู แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที วิชาภาษาอังกฤษ อาจารย์ทรงจีฮยอนนะคะ อาจารย์ทรงสุดที่รักของเอล เอล เอลวีจันทรงมาตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วค่ะ รอตไวเลอร์ เป็นฉายาที่เด็กนักเรียนโรงเรียนเซฮาวา ตั้งให้กับอาจารย์ประจำวิชาคณิตศาสตร์ เขาสอนเก่งนะ แต่ว่าเขาน่ะเจ้าระเบียบสุดๆไปเลย อืม
안녕?
อันยอง อ๋อ มีเสียงภาคด้วย อันยอง คืนนี้มีจันทรุ มีจันทรุปราคาเต็มดวงละ ครั้งสุดท้ายที่คนเกาหลีได้เห็นพระจันทร์สีเลือดแบบนี้คืนที่ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่นู่นเลยนะ อ๋อ แล้วอันนี้มันปีอะไรนะ อ่า เป้าหมายปัจจุบันคือเราต้องไปเจอดาฮยอนนะคะ เดี๋ยวกัน
음.
ทางเดียวที่จะทำให้ฉันยังมีกำลังใจในการเรียนก็คือ การไปเที่ยวให้สุดและหยุดที่สลบ ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้ก็เหมือนกัน ไม่เที่ยงคืนเราไม่กลับ สู้ๆนะ <laughs> สู้ๆนะ สู้ๆนะคะ คนที่เป็นนักเรียนทั้งหลาย สู้ๆนะ โดยเฉพาะนักเรียนภาคค่ำ อย่าเรียนกันจนไม่ได้พักผ่อนนะคะ
โอ้
เออฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอาจารย์รอตไวเลอร์ถึงได้ชอบเธอนะ ชีวิตของเธอเนี่ยคงจะสบายน่าดูเลยนะเนี่ย ทำไมอ่ะ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะ เออบางครั้งฉันก็แอบเข้าไปอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ของห้องเรียนเพื่อที่จะแอบนอนนะนะฮะอะไรเล่าก็คนมันง่วงนี่นะ ง่วงก็ไปนอนที่อื่นสิ เริ่มตั้งแต่ภาคเรียนฤดูร้อนนี้ ห้องเรียนห้อง สาม เอฟ จะถูกย้ายไปอยู่ห้องฝั่งขวาของบันไดกลาง และชั้นเรียนที่ถูกเปลี่ยนชื่อจาก สาม เอฟ จะเป็น สามหก เพื่อแสดงถึงมาตรฐานการศึกษาที่ยอดเยี่ยมของโรงเรียนเซฮวา คำว่า F ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของพวกเรา อ๋อ แก้เคล็ด แก้เคล็ดเหรอ แก้เคล็ดเหรอ โดยทางเราจะใช้ห้องเรียนเดิมในการจัดการเรียนการสอนภาคค่ำสำหรับเด็กมัธยมที่สี่เป็นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ ผู้อำนวยการลี ให้ให้สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอ่า God Emperor นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันใต้น้ำของเอลฟิเลียนะ ก็เดี๋ยวเอลจะเดินออกไปข้างนอกนะคะ เรามีภารกิจคือเราจะต้องเดินไปหาดายอนนะ ดายอนอยู่ที่ห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำมันอยู่ตรงไหน อ๋อ อันนี้แมป อ๋อ น้องมีนานี่จดเป็นระเบียบกว่ายองโฮนะคะ ยองโฮนี่ไม่เก็บอะไรเลย ยองโฮรู้แค่ว่าห้องนี้คือห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ แต่ว่าไม่รู้เลยว่ามีจุด save มีอะไรตรงไหนบ้าง <laughs> เออฉันควรที่จะไปเจอดายอนที่ห้องน้ำหญิงก่อนที่วิชาถัดไปจะเริ่มนะ อ๋อ โอเค อ่ะ อันนี้คือ เออเออ <coughs> เออทำไมเธอถึงมองมาที่ฉันล่ะ เปล่าก็ก็ก็ ก็นายยืนอยู่ตรงนี้อะ <laughs> ก็นายยืนอยู่ตรงนี้เราก็เลยมองไง ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้มองเพราะว่านายหล่อหรอกนะ จะบ้าเหรอจะจะบ้าฉันก็ไม่ได้มองเธอเพราะว่าเธอหล่อหรอกนะ ฉันก็แค่เห็นนายเดินอยู่กลางทางเดินเท่านั้นเอง เข้าบทยันเดเลเอ้ยไม่ใช่เข้าบทซินเดเรเฉยเลย อันนี้เอ่อประกาศเดิมนะคะ อืม เฮ้ยมีนาฉันขอยืมเลคเชอร์ภาษาอังกฤษของเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันอยากจะรู้ว่าพวกอัจฉริยะเนี่ยเขาจดโน้ตกันยังไงน่ะ ก็ก็จดโน้ตแบบที่เธอไม่เคยจดนั่นแหละหืมทำไมอัจฉริยะนั่นมันทำไมฮึมาทำไมอัจฉริยะนั่นมันทำไมเหรอจ๊ะ นี่เราอ่ะกลับเข้าไปได้ด้วย โอเค เราเราต้องไปเจอดายอนกันนะ แทนที่ฉันจะได้ใช้เวลาช่วงซัมเมอร์อาบแดดอยู่ที่ปูซาน แต่ตอนนี้ฉันทำได้แค่นั่งอาบน้ำตาอยู่ที่นี่แทน อะไรเนี่ย แทนที่จะได้อาบแดดอยู่ที่ปูซาน แต่ว่าตอนนี้ได้แค่นั่งอาบน้ำตา น่าสงสารเขานะคะ เอ่อ อันนี้ห้องน้ำหญิงใช่ไหมที่ดายอนเรียกเราไป เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อ่ะ ไม่ได้สิ ผู้หญิงจะเข้าห้องน้ำผู้ชายไม่ได้นะ ทำไมล่ะ เรา เรา เราเข้าไม่ได้เหรอ ทำไมล่ะ แล้วดูหน้ามินา หน้ามินาแบบว่า อืม <laughs> หน้ามินาแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอลต้องทำหน้าแบบ ทำหน้าตามมินา เออ เราจะเข้าห้องน้ำหญิงไม่ได้นะ เอ้ย เรา เราเป็นผู้หญิง เราจะเข้าห้องน้ำชายไปทำไมกัน ทำได้แบบมินาหนึ่งทีแล้วก็ กลับมาเล่นต่อนะคะ อืม อันนี้ เอ่อ ตารางเรียน ไม่มีอะไร โรงเรียนล็อกทางขึ้นดาดฟ้าเอาไว้หลังจากที่มีนักเรียนแอบขึ้นไปสูบบุหรี่อยู่บนนั้น อืม มีนดา นี่เธอยังโดนพ่อหนุ่มนักเบสบอลคนนั้นตามจีบอยู่อีกเหรอเนี่ย เธอนี่มันโชคดีจริงๆเลยนะ โชคดีอะไรล่ะ โชคดีอะไรล่ะ นักเบสบอลคนไหนอะ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ฉันควรจะไปเจอดายอนที่ห้องน้ำหญิงก่อนที่วิชาถัดไปจะเริ่มนะ โอเค บังคับ บังคับเข้าสินะ โอเคปะ
박민아!
ปากมีนา ใช่ไหมออกมาได้แล้วนะ เฮ้ย ฉันกำลังใช้สมาธิอยู่นะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ มิน
안녕.
อันยองไง ให้ตายสิฉันละอายชะมัดเลย ก็อย่างที่เขาว่าไง อดทนให้เป็น ใจเย็นให้พอ รอคอยให้ได้ คำคมอะไร ฉันปลงแล้วล่ะนะ แล้วเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะ อืม ก็เหมือนเดิมแล้วนะ อ๋อ ช่างโฮน่ะเผลอแอบหลับแล้วก็นอนกลนในคาบด้วยนะ อาจารย์รอตไวเลอร์นะเขาโมโหมากเลย ฉันนึกว่าเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกตายตรงนั้นแล้วซะอีกอะ <laughs> ว่าแต่มีเรื่องสำคัญอะไรเหรอ ฉันอยากรู้ อ๋อ ใช่ คือแบบว่า ระหว่างทางที่ฉันกำลังจะไปเข้าเรียนน่ะ ฉันเจอมายองกิวเข้านะ เออฉัน ฉันไม่อยากจะฟังแล้วสิ เป็นฉันฉันก็ไม่อยากฟังเหมือนกันนั่นแหละ แต่ฉันว่าฉันควรจะเลิกการผ่านทางนั้นสักทีนะ ฉันแบบชอบไปเจอพวกสกอยจากห้องสองทับห้าทุกทีเลยอะ โคตรน่ารำคาญเลย เออ เข้าประเด็นเลยได้ไหม ฉันไม่ได้ว่างตลอดนะ โอเค โอเค อย่าเพิ่งหัวใจวายไปก่อนนะ คือแบบว่ามยองกิวน่ะนะ เขาเอาไอ้นี่มาให้ฉัน แล้วก็ ขอให้ฉันช่วยเอามันมาให้เธอนะ คุณได้รับจดหมายจากมยองกิว น่าเกลียดมาก หัวใจแกยังติดไม่ตรงเลยมยองกิว ไปไปติดหัวใจให้ตรงก่อนนะมยองกิว แล้วค่อยมาสารภาพรักกับเรานะ มันเขียนว่าไงนะ ไงที่รัก เออเดี๋ยวนะ เสียงมายองกิว เสียงมายองกิว เขาที่เราพากไว้ยังไงนะ เสียงมายองกิว เดี๋ยวนะ ไง ไงที่รัก พวกเราก็ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันแล้วมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะเลิกปากไม่ตรงกับใจแล้วก็เอาใจมาตรงกัน ฮะ อะไรนะ <laughs> อะไรนะ เลือกเลย ตกลงหรือปฏิเสธ ด้วยรักจากมายองกิว คุณพระช่วย เออโคตรเสียวเลย ทำฉันขนลุกขนพองไปหมดเลยเนี่ย อย่างกับเด็กป หกหัดเขียนจดหมายรักเลย ก็ก็ปกติดีนี่นะ คนที่ไม่ได้รู้จักมายองกิวเพราะสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเขาสักหน่อย แล้วเธอจะเอาไงต่อล่ะ เออฉันก็คงจะขยำไอ้นี่ทิ้งแล้วก็ปาใส่หัวเขา เขาชอบบาสเบสบอลมาก เขาชอบเบสบอลมากนี่ บาสเบสบอลมาจากไหน เดี๋ยวนะ ฉันคงจะขยำไอ้นี่แล้วก็ปาใส่หัวเขา เขาชอบเบสบอลมากเลยนี่ บางทีเขาอาจจะหวดไอ้จดหมายนี่ไปไกลๆจากฉันก็ได้นะ จริงๆที่เขาพูดมันก็เข้าท่านะ หึ ถ้าหมายความว่ายังไงน่ะ ตายอน แต่ไม่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วเหรอที่แบบว่าเธอจะหยุดให้ความหวังเขาน่ะ ฉันไม่ได้ให้ความหวังเขานะ เธอก็รู้นี่ ฉันก็แค่ไม่อยากจะทำร้ายจิตใจเขาเท่านั้นเองอะ แต่เธอก็บ่นเรื่องเขามาเป็นปีแล้วนะ เลิกทำตัวโลเลสักทีเถอะนะ ทำตัวกล้าๆหน่อยแล้วก็ปฏิเสธเขาไปได้แล้ว เรา เราควรที่จะปฏิเสธ ไอ้เจ้าบ้ามายองกิวได้สักทีนะ แต่ว่า ทำไงอะ แค่พูดมันก็ง่ายสิ หรือว่าจะตอบว่าอย่าห่วงไปเลยนะ อืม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  โอเค เรา เรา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 ต้องตัดใจได้แล้วนะ น่าอย่าห่วงไปเลยนะ โลเลเหรอ เธอคิดกับ เธอคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็บอกฉันมาตรงๆเลยดีกว่านะ เออมันก็มีอยู่แค่สองอย่างแล้วนะ คือเธอชอบเขากับเธอไม่ได้ชอบเขา มันยากตรงไหนกัน ฉันเริ่มคิดแล้วนะว่าเธออาจจะแค่ชอบเวลาที่มีคนมาสนใจตัวเองน่ะ บบ้าสิ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันไปคุยกับเขาเอง แล้วเธอจะเอายังไงก็รีบๆตัดสินใจก็แล้วกันนะฉันจะได้หลุดพ้นจากการโดนหมอนั่นตามรังควานสักที อืมงั้นเอาเรื่องนี้ไว้ค่อยคุยกันแล้วกันนะ ฉันขอไปเรียนวิชาของ กลับมากลับมาแล้วหรือยังกลับมาแล้วหรือยัง กลับมาแล้วหรือยัง กลับมาแล้วหรือยัง